สุขกับเราชาว NT เล่าข่าวทุกวันศุกร์กับ Friday NT News by จันจิราประทุมมามาแล้วค่ะ สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆชาว NT ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Friday NT News กับดิฉันจันจิราประทุมมาจากฝ่ายประชาสัมพันธ์และสื่อสารองค์กรนะคะเจอกันเป็นประจำทุกวันศุกร์แบบนี้เช่นเคยค่ะเพิ่งเริ่มต้นปีใหม่ไปได้แค่2สัปดาห์เองกลิ่นอายของการเฉลิมฉลองส่งความสุขยังคงมีให้เห็นอยู่ตลอดทั้งเดือนนี้เลยนะคะยังแอบเห็นหลายๆฝ่ายจับของขวัญกินเลี้ยงกันเบาๆพอสนุกสนานอยู่เลยค่ะเสาร์นี้ก็เป็นคิวของวันเด็กแห่งชาติตามกันมาติดๆเลยปีนี้นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันนายเศรษฐาทวีสินได้ให้คำขวัญวันเด็กแห่งชาติไว้ว่ามองโลกกว้างคิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่างร่วมกันสร้างประชาธิปไตยค่ะปีนี้ทั่วกรุงเทพมหานครเขาก็ได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อให้เด็กๆได้เข้าไปมีส่วนร่วมกันอย่างสนุกสนานแจกของรางวัลกันเพียบบรรดาผู้ปกครองอย่างเราๆก็ลองไป checklist กันดูสิว่ามีสถานที่ใดบ้างที่จัดงานวันเด็กแห่งชาตินะคะส่วนหน่วยงานรัฐที่จัดกันอยู่ทุกปีเลยไม่ว่าจะเป็นทำเนียบรัฐบาลรัฐสภากระทรวงศึกษาธิการกองทัพอากาศหอสมุดแห่งชาติจิสด้ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสำนักงานอุทยานแห่งชาติและวนอุทยานทั่วประเทศรวมถึงสภากาชาดไทยกรมป่าไม้ณสถานที่ท่องเที่ยวป่านันทการทุกแห่งทั่วประเทศโดยเช่นกันและก็ยังมีกลุ่มปตท.ใกล้ที่ไหนก็พาเด็กๆไปร่วมสนุกในวันเด็กแห่งชาติเสาร์นี้กันด้วยนะคะ เรามาประเดิมข่าวด้วยครบรอบ 3 ปีการควบรวม TOT และ CAT เป็น NT ของเราในวันนี้ก็เดินทางมาถึง 3 ปีแล้ว ก็ได้มีการเปิดโฉมหน้าบอร์ดใหม่หลังที่มีการจัดตั้งรัฐบาลพร้อมเผยแผนเร่งบริหารจัดการทรัพย์สิน 2,400 ไร่ทั่วประเทศขยายธุรกิจดิจิทัล spin-off หนีเส้นตายขาดทุน 40,000 ล้านให้ทันปี 2570 ค่ะเห็นพาดหัวข่าวแล้วก็ต้องไปดูเนื้อหากันนะคะว่ามีความน่าสนใจแค่ไหน โดยเมื่อวันที่ 5 มกราคม 2567 ที่ผ่านมานะคะ ท่านพันเอกสรรพชัย หุวนันท์กรรมการผู้จัดการใหญ่ NT ของเราได้มีการเปิดเผยการควบรวมระหว่าง 2 องค์กร TOT และ CAT ดำเนินการมา 3 ปีแล้ว และสามารถรวมระบบงานของ 2 องค์กรไปก็ว่า 60% ได้ ซึ่งก็มีอยู่ 200 กว่าระบบงาน ในช่วงแรกมีความเกรงใจเราใช้วิธีการแบบล่างขึ้นบนให้พนักงานในแต่ละองค์กรเลือกระบบงานที่ตัวเองถนัดไม่ว่าจะเป็นระบบของ CAT หรือระบบของ TOT เช่นระบบงานด้านบรอดแบนด์แล้วยุบรวมกันทำให้มีความล่าช้าบ้างปีนี้จะใช้วิธีบนลงล่างต้องตัดสินใจให้เลือกระบบงานที่ดีที่สุดหากทั้งสองสายงานดีเท่ากันให้เลือกที่ต้นทุนต่ำที่สุดค่ะ โดยสายงานหรือธุรกิจจาก 13 หน่วยงานก็จะมีการให้ลดรองผู้จัดการเหลือ 9 คน แล้วก็จะเร่งโครงการเกษียณอายุก่อนกำหนดนะคะ หรือว่า Early Retire นั่นเอง แล้วก็จะมีการปรับโครงสร้างใหญ่ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในช่วงกลางปี 2567 นี้ ทำให้คาดว่าจะมีการลดลงเฉลี่ยถึง 1,000 คนนะคะสำหรับการปรับโครงสร้างครั้งนี้ ดังนั้นตั้งแต่เริ่มควบรวมที่มีพนักงานกว่า 16,000 คน ปัจจุบันเหลือราว 12,000 คน และจะลดลงเป็น 7-8,000 คนในช่วงปี 2570 ค่ะ และท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่ท่านสรรพชัยยังได้กล่าวต่ออีกว่าได้มีการทำแผนขาดทุนต่อเนื่อง 2567 ถึง 2570 และจัดเผชิญการหมดช่วงเช่าใช้คลื่นจากพันธมิตรทำให้ขาดรายได้ 40,000 ล้านบาทในปี 2568 ดังนั้นนอกจากการปรับโครงสร้างองค์กรแล้ว NT ก็ต้องเร่งหารายได้มาเลี้ยงตัวเองให้ได้ในปี 2570 ค่ะ โดยบอร์ดเรียกว่าทำอย่างไรจะต้องออกจากแผนฟื้นฟูให้เอาตัวรอดได้หลังหมดพันธมิตรและคาดว่ารายได้จะ turnaround ประมาณปี 2570 นั่นเป็นกรณีที่ดีที่สุดจึงต้องมีแผนธุรกิจเสนอบอร์ดในปีนี้ 5 ด้านด้วยกัน ที่เน้นไปที่การ spin-off ส่วนธุรกิจเทคโนโลยีและก็การถ่ายโอนกำลังคนออกไปให้บริษัทลูกในปีนี้ด้วย ส่วนแผน 5 ด้านที่ว่านั้นก็ได้แก่ด้านที่ 1 นะคะ การ spin-off และตั้งบริษัทลูกในหลายส่วน ทั้งส่วนที่เป็นธุรกิจมีศักยภาพหรือการไปร่วมลงทุน จะช่วยถ่ายโอนคนออกจากบริษัทแม่ได้ด้วย แผนที่ 2 ก็คือการบริหารจัดการสินทรัพย์ของ NT ทั้งที่ดินอสังหาริมทรัพย์และท่อสาย โดยพื้นที่กว่า 2,400 ไร่ยังไม่ถูกนำมาพิจารณาใช้งานและยังต้องมีค่าใช้จ่ายในการดูแล และบางพื้นที่เช่นตึก NT ริมแม่น้ำเจ้าพระยา พื้นที่ถนนงามวงวาน 70 กว่าไร่ และที่แครายล้วนมีมูลค่าเหมาะแก่การนำมาสร้างรายได้เพิ่ม ในส่วนของการจะขายหรือการจะให้เช่าอยู่ที่บอร์ดพิจารณา แต่โดยสถานะ NT ไม่ได้เข้าขั้นวิกฤตถึงขั้นต้องขายสินทรัพย์ แผนที่ 3 ก็คือการพัฒนาธุรกิจข้อมูล Cloud Digital Analytics นะคะ ตอบสนองหน่วยงานภาครัฐ เชื่อมโยงรวมข้อมูลมาไว้ให้ภาครัฐใช้ เช่น เรื่องน้ำ เรื่องที่ดินเพื่อการเกษตรกรรม ให้หน่วยบริหารจัดการใช้การ มีการเพิ่มทีม Big Data วิเคราะห์ Data ร่วมกับศูนย์ข้อมูลขนาดใหญ่ของรัฐและเอกชน แล้วก็สักไตรมาส 3 เนี่ยคงชัดเจนในเรื่องของธุรกิจ Data Analyze นะคะ แล้วก็อีก 2-3 ปีก็จะเห็นการแยกบริษัทเหล่านี้มากขึ้นและ 3 ปีขึ้นไปต้องโตรายได้จากพันล้านไปหมื่นล้านในส่วนของ Digital Solution ค่ะ ส่วนแผนที่ 4 ก็คือธุรกิจ mobile focus ที่ลูกค้ากลุ่มโรงงาน ให้บริการเชื่อมต่ออุปกรณ์ IoT และเครื่องจักรเข้าร่วมกับโครงการรัฐในโครงการ smart ต่างๆ เช่นโครงการ smart meter ของการไฟฟ้า และแผนสุดท้ายแผนที่ 5 ก็คือธุรกิจบรอดแบนด์ค่ะ ในปัจจุบันก็มีพอร์ตเชื่อมต่อเพียงพอแล้วตามความต้องการอาจจะมีการพัฒนาให้ดีขึ้นต่อไปนะคะ และนี่ก็คือแผน 5 ด้านนะคะที่จะ มีการทำให้เกิดขึ้นและดีกว่าเดิมนะคะยังไงก็ต้องคอยติดตามว่าในปี 2568 ของเราจะเป็นอย่างไรหลังจากที่พันธมิตรของเราหมดช่วงเช่าใช้คลื่นจากพันธมิตรลงอาจจะทำให้เราขาดรายได้ตรงนี้ไปแล้วเราก็มีแผน 5 ด้านนี้รองรับตามที่ท่านกจย.ได้กล่าวไว้นะคะเดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่ค่ะกลับมาคุยกันต่อว่าที่บอกว่าเปิดหน้าบอร์ดใหม่หลังจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมีใครกันบ้างนะคะเดี๋ยวกลับมาคุยกันค่ะ
อยากได้เน็ตบ้าน speed แรงๆยังอยากได้เน็ตบ้านราคาดีๆ
NT จัดให้ครับ
คุ้มๆ
NT จัดให้ครับ โปรนี้เลย NT Super Plus Fiber เน็ตบ้านแรงสุดขีดคุ้มโดนใจ 1,000/500 เมกแค่เดือนละ 690 บาท จัดให้เพิ่มสุดคุ้มเลือกได้ ฟรีซิมได้ทั้งเน็ตทั้งโทร กล่องดูทีวี คอนเทนต์ว้าว หรือเบอร์บ้านโทรฟรีทั่วไทย
NT Super Plus Fiber แรงสุดคุ้มจริง สมัครเลยคลิก ntplc.co.th.
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 กับ Friday NT News นะคะดิฉันจันจิราประทุมมาจากฝ่ายประชาสัมพันธ์และสื่อสารองค์กรค่ะเรามาต่อกันด้วยเปิดหน้าบอร์ด NT รายใหม่ล่าสุดท่านณัฐพล ณัฐสมบูรณ์นะคะได้นั่งประธานบอร์ดนะคะเป็นคนล่าสุดหลังจากที่มีการเปลี่ยนรัฐบาลนายณัฐพล ณัฐสมบูรณ์นะคะรองปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ DE เดิมดำรงตำแหน่งเป็นบอร์ด NT ของเราอยู่แล้วนะคะแต่ในรอบนี้มีการนั่งตำแหน่งประธานปักหมุดการเร่งทำรายได้และก็เปลี่ยน NT เป็น Holding Company ค่ะบอร์ดทุกคนที่ได้มีการพูดคุยนะคะท่านประธานคนใหม่ก็ได้พูดว่าผมเชื่อว่าทุกคนเห็นตรงกันว่าวันนี้ NT จำเป็นต้องหารายได้ใหม่ให้อยู่ได้นำสินทรัพย์ที่มีคลื่นความถี่ที่มีเข้าไปมีส่วนร่วมกับภาครัฐในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศมากขึ้นคิดราคาตามสมควรแต่ให้ระยะยาวขึ้น NT ใหญ่เกินไปก็มีการต้องถ่ายเทคนออกไปบริษัทลูกในช่วงแรกเราจะช่วยจ่ายอย่างที่ต้องจ่ายให้ลูกมีรายได้อื่นๆมาเลี้ยงแม่นั่นเองนอกจากนี้ก็ยังมีบอร์ดใหม่อีก6รายนะคะที่มาพร้อมในรัฐบาลชุดใหม่นี้ก็คือนายธนวัฒน์อัมพุนันท์ก็เป็นกรรมการบริษัทหลักทรัพย์ ASL จำกัดอดีตรักษาการกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท TOT จำกัดมหาชนนายภูริศสอนสรุตคณะบริหารธุรกิจสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนายยอดฉัตรสตาริกาผู้อำนวยการกองกฎหมายสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรมนายณปกรณ์ธนสุวรรณเกษมนายจรัสฤทธิ์จันทรสุรินทร์นางแพทริเซียมงคลวานิชอธิบดีกรมบัญชีกลางค่ะอันนี้คือบอร์ดคนใหม่ที่มาเพิ่มนะคะส่วนบอร์ดเก่าที่ยังคงอยู่ก็มีท่านณัฐพลณัฐสมบูรณ์ก็คือเป็นประธานบอร์ดคนปัจจุบันนะคะนาวาอากาศเอกสมศักดิ์ขาวสุวรรณอดีตรองปลัดกระทรวงดีนายธงทิศฉายากุลอาจารย์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเรือโทกมลศักดิ์พรหมประยูรผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทยและก็บอร์ดอีกท่านหนึ่งนั่นก็คือพันเอกสรรพชัยหัวนันท์กรรมการผู้จัดการใหญ่ของเรานั่นเองค่ะ ก็ได้รับทราบเรื่องราวของบอร์ดทั้งหมดที่มานั่งแท่นณเวลานี้กันไปเรียบร้อยแล้วเรามาต่อกันด้วยความท้าทายครั้งสำคัญของ NT เรานะคะในขวบปีที่ 3 หลังจากการควบรวมกิจการระหว่าง TOT และกสท.โทรคมนาคมหรือแคทท่ามกลางบริบทธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วหลังจากเทคโนโลยี Disruption การควบรวมธุรกิจของยักษ์มือถือ True dtac ก็เช่นกันและล่าสุดอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์ประกอบกับในอีก 2 ปีข้างหน้าหรือปี 2568 เป็นช่วงที่คลื่นความถี่ 850 เมกะเฮิรตซ์จะหมดอายุลง หลายคนน่าจะทราบเรื่องนี้กันอยู่แล้ว นอกจากต้องโอนย้ายฐานลูกค้าไปที่คลื่น 700 เมกะเฮิรตซ์แล้ว ยังกระทบกับรายได้ที่จะหายไปปีละหลายหมื่นล้านบาท NT จึงไม่สามารถนิ่งนอนใจในเรื่องนี้ได้ค่ะ ก็ต้องมีการปรับแผนธุรกิจและหาช่องทางการสร้างรายได้ใหม่ๆวันนี้ประชาชาติธุรกิจค่ะเขาได้มีโอกาสได้พูดคุยกับท่านพันเอกสัมภชัยหัวนันท์กรรมการผู้จัดการใหญ่ของเรานะคะท่านพันเอกสัมภชัยหัวนันท์ก็ได้กล่าวไว้ว่ารายได้จากการดำเนินธุรกิจในช่วง 10 เดือนแรกปี 2566 อยู่ที่ 72,233 ล้านบาทค่ะลดลงจากช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้า 6.7% และติดลบจากแผนที่วางไว้ 9,550 ล้านบาทแบ่งเป็นรายได้จากธุรกิจ Hard Infrastructure 8,041 ล้านบาท ธุรกิจ International 1,414 ล้านบาท ธุรกิจโทรศัพท์เคลื่อนที่โมบาย 40,091 ล้านบาท ธุรกิจ Fixed Line and Broadband 15,345 ล้านบาท ธุรกิจดิจิทัล 3,473 ล้านบาท และบริการที่ไม่ใช่โทรคมนาคม รวมถึงรายได้อื่นๆอีก 3,869 ล้านบาทค่ะ และคาดว่าเมื่อจบปีนี้ก็จะมีรายได้ก็คือหมายถึงจบปี 2566 จะมีรายได้ประมาณ 80,000 ล้านบาทนั่นเอง ส่วนเป้าหมายตามแผนงานในปี 2567 นะคะ ตั้งเป้าไว้ที่ 89,000 ล้านบาทค่ะ เป็นกำไรประมาณ 2,000 ล้านบาท แต่เมื่อรวมค่าใช้จ่ายจากโครงการเกษียณก่อนกำหนดหรือ Early Retirement หรือการจากกันด้วยความสมัครใจนะคะจำนวน 1,200 คนที่ตั้งไว้ บริษัทก็อาจจะต้องมีการขาดทุน 1,700 ถึง 1,800 ล้านบาท รวมถึงมีการลดงบประมาณในการลงทุนอีกราว 1,000 ล้านบาทสำหรับธุรกิจโทรศัพท์มือถือปัจจุบันมีฐานลูกค้าในมือถือ 2 ล้านรายค่ะ โดย NT กำลังมองหาโอกาสใหม่ๆจากโครงสร้างพื้นฐานที่มี โดยเฉพาะการใช้งานในภาครัฐ Machine to Machine นะคะ หรือการเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์เพื่อสร้างการเติบโตรองรับรายได้ที่จะหายไปในปี 2568 แต่ NT จะไม่ทิ้งกลุ่มลูกค้าทั่วไปนะคะ เพราะโครงข่ายที่มีรองรับลูกค้าได้สูงสุด 3.6 ล้านรายค่ะ แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าความสามารถในการแข่งขันเนี่ยเราสู้เอกชนได้ลำบากจริงๆ เราจึงต้องมีการโฟกัสไปที่การใช้ระบบอัจฉริยะในอุตสาหกรรมต่างๆ เช่น Smart City Smart Energy Smart Health แล้วก็ Smart Factory นะคะ ก็เป็นบริการที่ไม่ต้องใช้ Data หรือ Bandwidth ในการส่งข้อมูลมาก ทั้งให้บริการได้ทั้งภาครัฐและเอกชนด้วยค่ะ ปัจจุบัน SIM NT นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครือข่าย 2G 3G 4G และ 5G ให้บริการในการเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆทั่วประเทศแล้ว 2-3 แสนชิ้นนะคะ ทั้งยังพบว่าอุตสาหกรรมพลังงานและสุขภาพก็มีโอกาสลงทุนระบบอัจฉริยะค่อนข้างสูง จึงเป็นธุรกิจที่มีโอกาสเติบโตอีกมากค่ะ ในอนาคตก็จะมีอุปกรณ์ใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะคะ อย่างเช่นแว่น VR AR ธุรกิจนี้จึงโตไปได้ถึงการใช้อุปกรณ์ 5-6 ล้านชิ้นด้วย เป็นกลุ่มที่มี ARPU หรือรายได้เฉลี่ยของผู้ให้บริการต่อลูกค้า 1 คนเล็กมาก จึงอาจไม่อยู่ในความสนใจของบริษัทอื่นแต่ NT มองว่าอะไรที่เป็นรายได้เราทำหมด คาดว่าเมื่อมีอุปกรณ์เชื่อมต่อ IoT มากกว่าจำนวนลูกค้าทั่วไป 5 เท่า ก็จะสามารถสร้างรายได้ธุรกิจมือถือได้อีกเท่าตัว ตัวอย่างการใช้ซิมของเราในภาคธุรกิจที่ชัดเจนที่สุดก็คือบริการภูเก็ต Smart Mobility ค่ะ ที่ร่วมกับแอปพลิเคชัน GCOO และทิพยประกันภัยนั่นเองนะคะ และนี่ก็เป็นความคืบหน้าที่ท่านพันเอกสรรพชัยนะคะ ได้มาพูดคุยกับประชาชาติธุรกิจไว้นะคะ ก็ถึงเรื่องของหลังจากการควบรวมของ NT แล้วเนี่ยเราก็มีความคืบหน้าในบริบทธุรกิจของเราเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่กลับมาคุยกันต่อในช่วงสุดท้ายค่ะ
NT เน็ตบ้านตัวตึง โปรดีๆ และเน็ตจุใจ ต้อง NT Super Plus Fiber แรงสุด คุ้มจริง 1,000/500 เมก แค่เดือนละ 590 บาท เน็ตแรงสุดขีด ราคาสุดคุ้ม ต้อง NT Super Plus Fiber คลิกเลย ntplc.co.th หรือโทร 1888
มาถึงช่วงที่ 3 กับ Friday NT News นะคะ ยังคงอยู่กับดิฉันจันจิราประทุมมาจากฝ่ายประชาสัมพันธ์และสื่อสารองค์กรค่ะ ฉลองครบรอบ 3 ปีน้อง Connect นะคะ เขาขอมอบคำอวยพรดีๆ และของขวัญสุดปัง ให้กับพวกเราชาว NT ค่ะ เพียงแค่ร่วมสนุกกันได้ง่ายๆ ผ่าน Line NT Family คลิก Add Friend นะคะ NT Family ได้เลย ไม่ทราบว่ามีใครเป็นเพื่อนใน Line NT Family ยัง เพราะฉะนั้นต้องรีบไปเป็นกันเลยนะคะ เพียงเท่านี้คุณก็มีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลปังๆแน่นอน ของรางวัลมีอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องฟอกอากาศพกพา มูลค่า 1,990 บาทจำนวน 2 รางวัลค่ะและยังมีเครื่องดูดฝุ่นมูลค่า 1,000 บาทจำนวนอีก 3 รางวัล Starbucks Card มูลค่า 500 บาทอีก 20 รางวัลแล้วก็มี Lotus Gift Card อีกมูลค่า 300 บาทอีก 20 รางวัลรางวัลเยอะขนาดนี้ใครๆก็มีสิทธิ์ได้เลยนะคะกติกาง่ายๆนะคะวิธีการร่วมสนุกก็คือคุณต้องเป็นพนักงานและลูกจ้าง NT ค่ะแล้วก็ต้องเป็นสมาชิก Facebook กลุ่มปิด NT Family แล้วก็อย่าลืมเข้าไปแอดไลน์ NT Family นะคะ LINE แอดเลย NT Family FAMILY แล้วก็ไปกดร่วมกิจกรรมใน LINE NT Family ที่ Rich Menu NT Activity แล้วก็กดปุ่มรับคำอวยพรจากนั้นก็รอรับคำอวยพรจากน้อง Connect พร้อมรุ้นรับรางวัลปังๆได้ทันทีค่ะร่วมสนุกได้ทุกวันวันละ1ครั้งเท่านั้นนะคะไปจนถึงวันที่14มกราคมแหมเหลือเวลาไม่กี่วันเองสิ้นสุดเวลา 21 นาฬิกาของวันที่ 14 มกราคมนะจ๊ะผู้ที่ได้รับรางวัลต้องมีการกดยืนยันสิทธิ์พร้อมกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนผ่านลิงก์บนคำทำนายและก็ขอสงวนสิทธิ์ในการร่วมกิจกรรมเฉพาะพนักงานและลูกจ้าง NT เท่านั้นนะคะประกาศรายชื่อผู้โชคดีวันที่ 20 มกราคมค่ะทาง Facebook กลุ่มปิด NT Family กิจกรรมว้าวๆแบบนี้ก็รีบไปคลิกรับคำอวยพรกันได้เลยดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะถ้าฟังไม่ทันได้ที่ Facebook กลุ่มปิด NT Family จ้าต่ออีกหนึ่งกิจกรรมในวาระครบรอบ 3 ปีด้วยเช่นกันใครที่ยังไม่ได้ร่วมต้องรีบจัดด่วน 3 ปี NT เราแน่นปึกค่ะชวนแก๊งตัวตึง 3 คนมาแชะแอนแชร์รุ้นรับรางวัลแน่นๆแบบยกแก๊งกันไปเลยระยะเวลาร่วมกิจกรรมตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 15 มกราคมกติกาง่ายๆเลยค่ะชวนเพื่อนแก๊งตัวตึง 3 คนตัวตึงที่ว่าจะเป็นตัวตึงแบบไหนก็ได้นะสวมใส่เสื้อสีเหลืองสดใสของเราเลยนะคะแล้วก็ถ่ายรูปร่วมกันทั้ง 3 คนค่ะแล้วก็ใช้ภาพที่สวยที่สุดภาพเดียวเท่านั้นโพสต์ลง Facebook ส่วนตัวของตัวเองของเพื่อนของเราทั้ง3คนด้วยแล้วก็เปิดเป็นสาธารณะแล้วก็แท็กชื่อเพื่อนของเราที่อยู่ในรูปด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญติดอีโมจิหัวใจสีเหลือง3ดวงแล้วก็ติดแฮชแท็กให้ครบแฮชแท็กก็คือ #3 ปี NT เราแน่นปึกแล้วก็ #NT3 Anniversary นั่นเองนะคะรุ้นรับรางวัลไม่ว่าจะเป็นบัตรชมภาพยนตร์ NT First Class มูลค่า 2,400 บาทจำนวน 1 รางวัลรางวัลละ 3 คู่และยังมีเสื้อแจ็คเก็ตนะคะมูลค่า 900 บาทจำนวน 1 รางวัลรางวัลละ 3 ตัวแล้วก็ยังมีมิ Wi-Fi Range Extender ตัวขยายสัญญาณเน็ตมูลค่า 599 บาทจำนวน 1 รางวัลรางวัลละ 3 ชิ้นบัตรชมภาพยนตร์ SF Cinema มูลค่า 580 บาทจำนวน 5 รางวัลรางวัลละ 3 คู่แล้วก็ OR Gift Card มูลค่า 300 บาทจำนวน 2 รางวัลรางวัลละ 3 ใบนั่นเองค่ะคัดเลือกผู้โชคดีโดยการสุ่มนะคะแล้วก็ขอสงวนสิทธิ์สำหรับผู้ที่ทำถูกต้องครบตามกติกาเท่านั้นประกาศรายชื่อวันที่ 19 มกราคมนี้ทาง Facebook กลุ่มปิด NT Family ค่ะรวมแก๊งกันแล้วแล้วมาร่วมเฟรมรุ่นรับของรางวัลกันแบบยกแก๊งนะคะแต่ถ้าฟังกันไม่ทันแล้วก็ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook กลุ่มปิด NT Family รีบๆนะคะหมดเวลา 15 มกราคมนี้เท่านั้นค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วสำหรับ Friday NT News นะคะกลับมาพบกันได้เป็นประจำทุกวันศุกร์แบบนี้กับดิฉันจันจิราประทุมมาลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ส่งเป็นสัญญาณให้เธอรู้สึกดีว่ายังมีกันดังคำสัญญาให้เธอจำว่ารักจะไม่จางหายเพราะว่าเธอมีความหมาย จากวันนี้ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ใด ทุกที่มีเรา ไม่เคยไกลห่างเธอไม่ว่าที่ไหน ไม่เคยปล่อยให้เธอรู้สึกเหงาใจ ทุกคำที่เคยบอกเธอไว้ เราจะทำและย้ำให้มั่นใจ ว่าเธอจะไม่มีวันเสียใจ ความรักจะไม่มีวันหายไป ส่งเป็นสัญญาณให้เธอรู้สึกดีว่ายังมีกันดังคำสัญญาให้เธอจำว่ารักจะไม่จางหายเพราะว่าเธอมีความหมาย จากวันนี้ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ใด ทุกที่มีเรา โอ้ สุดขอบฟ้าทะเลภูเขาหรือไกลยิ่งกว่า ในเวลาที่เธอต้องการฉันพร้อมเสมอ จะไปอยู่ข้างๆเธอ NT ส่งเป็นสัญญาณให้เธอรู้สึกดีว่ายังมีกันดังคำสัญญาให้เธอจำว่ารักจะไม่จางหายเพราะว่าเธอมีความหมาย จากวันนี้ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ใด ทุกที่มีเป็นสัญญาให้เธอรู้สึกดีว่ายังมีกันดังคำสัญญาให้เธอจำว่ารักจะไม่จางหายเพราะว่าเธอมีความหมาย จากวันนี้ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ใด ทุกที่มีเป็นสัญญาให้เธอรู้สึกดีว่ายังมีกันดังคำสัญญาให้เธอจำว่ารักจะไม่จางหายเพราะว่าเธอมี ความหมาย จากวันนี้ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ใด ทุกที่มีเรา